สวัสดีจ้า มื้อนี้เปียสิพามากินก้อยมะม่วงใส่ดักแด้เด้อจ้า กินส้มบักม่วงยามแลงเด้อจ้า อยู่กลางบ้านเสียงก็จะดังนิดหน่อย ถึงมาก มากินนำกันจ้า มากินเลยจ้า ยำมะม่วงยั่วๆ เลยจ้า กินกับลูกสาวจ้ะ แต่ว่าลูกสาวบ่ออกกล้อง ขี้อาย แซ่บเด้อจ้ะ ฮะ หยิบยาก นัดใส่มือ เราบ่อยากหยิบ เราใช้ตะเกียบวันนี้ ซดน้ำจักบาด แซ่บ ดักแด้ยั่วๆ เสียงปิดประตู เอฟเฟกต์ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บคัก